เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม3 นิ้วนะครับผมนะดู มาปลาสลิดล้วนๆเลยนะครับ โอเมอร์ชูเปอร์อยู่กับผมหาปูหาปลามาทำกินนะครับผมวันนี้ผมก็มากู้ปลาสลิดเหมือนเดิมนะครับผมนะเพื่อนๆนะปลาสลิดธรรมชาตินะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูวิธีดักปลาสลิดแบบธรรมชาตินะครับผมนะจะให้เพื่อนๆดูแต่ซึ่งตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวเก็บกู้ไปกับผมเลยนะครับผมนะโอเคเพราะว่าวันนี้ผมเอาขากล้องมานะครับผมก็เลย ถึงจะมีสองมือสองข้างได้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเข้าบ้านไหมนะครับผมนะเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมมาดูกันเลยนะครับผมนะว่าวันนี้จะติดสักเท่าไหร่นะครับผม
นะครับผมนะซึ่งเนี่ยเราไม่ต้องเอาหญ้าแห้งมาปิดมิดชิดนะครับผมเพราะว่าถ้าเราปิดมิดชิดมากหนูมันจะแทะนะครับผมเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปนะครับผมนะดูไปพร้อมๆกับผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีนึง
นี่นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีนึงเห็นว่าเนี่ย เห็นว่าเพื่อนๆเห็นว่า นี่โอ้ได้เยอะอยู่นะ นี่ครับผมนะวิธีดักก็ธรรมชาตินะครับผม ก็ไซส์ปลาสลิดก็เท่าวันนั้นนะครับผมนะ ก็ไซส์3 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูเต็มๆเพื่อนๆเห็นยัง
นี่ ชัดๆนะครับผม
คือนี่ปลาสลิดธรรมชาตินะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเห็นยังเนี่ย ให้ดูทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ปลาสลิดนะครับผมนะ ได้เยอะอยู่นะครับผมนะวันนี้ก็นะได้เยอะนะครับผมนะ นี่ปลาดูด้วยนะครับผมนะปลาดูนานะครับผมนะนี่ดูปลาสลิดแต่ละตัวนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ นี่ปลาสลิดธรรมชาตินะครับผมนะ โอเควันนี้ได้แต่ปลาสลิดนะครับผม แขกที่ไม่ได้รับเชิญไม่เข้านะครับผมนะดู แต่ละตัวนะครับผมนะตอนนี้มันอยู่ข้างในนะครับผมถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะไอ้โง่นะครับผมนะ
ครับผมนะ
เดี๋ยววิธีดาบเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าดาบยังไงนะครับผมอันนี้ปลาสลิดธรรมชาตินะ เพราะว่านิ้วผมเจ็บนะครับผมเตรียมอุปกรณ์มานะครับผมนะ ถุงมือนะครับผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจับปลาปุ๊บเนี่ยปลาหมอมีเหงื่อนะครับผมนะ อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะเวลาเราจับปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเลื้อยไปเลื้อยมานะครับผมนะ นี่เดี๋ยวผมขอเก็บปลาแป๊บนึง นี่ แต่ละตัวนะครับผมนะเพื่อนๆเห็นยัง ปลาสลิดธรรมชาตินะครับผมอันนี้นะ นี่เพื่อนๆเห็นยัง ตัวใหญ่นะครับผมนะ3 นิ้วนะครับผมนะฮะเนี่ย3 นิ้วนะเนี่ยเห็นป่ะ โอเค เพื่อนๆแป๊บนึง เมื่อยครับผมนะ มาคนเดียวครับผมยังไม่หมดนะเก็บยังไม่หมดเลยนะครับผม ที่ผมบอกเพื่อนๆนะเนี่ยเห็นป่ะ ปลาหมอนะครับผมนะ เนี่ยอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผมนะหูหรือแก้มมันเนี่ยนะโอ้โห ถ้ามันนะส่วนใหญ่นะครับผมให้เพื่อนๆดูเห็นหรือเปล่า นี่ ครับผมในย่างของผมเนี่ยนะฮะปลาสลิดเท่านั้นเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะดัดให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะว่าวิธีดัดได้ยังไงตอนนี้ผมจะผูกแล้วนะครับผมนะ เนี่ยเพื่อนๆจะให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับผมนะเราไม่ได้ผูกไต่นะครับผมนะ เราก็หามาเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันทบหรือไงวะเนี่ยนะ เพื่อนๆดูนะครับผมนะนี่เป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ ไฟนะครับผมนะไฟหนึ่งทีนะครับผมนะฮะนี่แค่นี้แล้วก็ดึง นะครับผมนะไฟถ้าสองทีนี่แบบนี้นะถ้าเป็นห่วงอย่างนี้นะครับผมนะ ถ้าเป็นห่วงนี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนี่ถ้าเป็นห่วงอย่างนี้นะ นี่ถ้าเป็นห่วงอย่างนี้นี่ครับผมนะ อย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมนะใส่เข้าไปแล้วก็ดึง นี่นะครับผมนะแบบนี้นี่เองสมมุติว่าเราจะแกะปลาออกเนี่ยนะครับผมนะเราไม่ต้องไปแกะแล้วมันจะไม่มีปุ่มเชื่อด้วยนะครับผมนะแล้วก็แค่คลายออกครับผมนะแล้วก็คลายออก แล้วก็เอาออกไปนี่อย่างเงี้ยนะครับผมนะดูจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยเราคลายออกมาอย่างนี้ มันก็เหมือนไม่มีปุ่มนะครับผมนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นะ มันจะไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับผมนะนี่เราไม่ต้องแก้นี่เห็นป่ะแค่นี้เองนะเพื่อนๆนะตอนนี้ผมเก็บปลาเสร็จแล้วนี่วิธีดักเราก็ต้องถามให้มันเป็น ร่องพอดีพอดีกับ ไอ้โง่ของเรานะครับผมนะ
นะครับผมนะนี่นะครับผมนะโง่นะครับผมดูวิธีดักนะครับผมนะเราก็ต้องหาพอดีนะครับผมนะแต่ว่าอย่าถามร่องให้มันเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวเพราะว่าปลามันจะไม่เข้าเลยนะครับผมนะถ้าเกิดว่ามันลุ่มเหลือเกินนะครับผมนะ ต้องหาที่มันพอดีอะของพูดง่ายๆนะครับผมนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูแล้วก็ไปทำตามได้นะครับผมนะ แค่นี้นะครับผมเพื่อนๆนะนี่ก็เสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวข้างหนึ่งนะ นี่นะครับผมนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆดูวิธีดักนะครับผมง่ายๆ
ตอนนี้ในเมื่อเราดัดเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะหาหญ้ามาปิดไว้ข้างบนนะครับผมนะเพื่อไม่ให้ปลามันร้อนนะครับผมนะลางๆนะครับผมนะ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม3 นิ้วนะครับผมนะดู มาปลาสลิดล้วนๆเลยนะครับผม นี่คือดัดธรรมชาตินะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม